กราบสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนงถนอมศรีปทุมบาลนะคะ เมื่อวานเนี้ยไม่ได้เจอกันหนึ่งวัน เป็นยังไงบ้างเนาะ FC เนาะวันนี้เนี่ยก็ <coughs> เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะ ในสังคมตอนนี้เนี่ยเนาะคือตั้งแต่ที่เราเนี่ยตั้งใจว่าเราจะ ทำ YouTube แบบใหม่ก็คือว่า ตัวทนายนงทนายนบเองเนี่ยนะคะเราก็จะพยายามเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ FC เราก็จะพยายามที่จะไม่ใช่พยายามหรอกต่อไปนี้เนี่ยการทำYouTube ของนงกับพี่นบเนี่ยก็คงอาจจะมุ่งเน้นไปที่การทำ นำเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับข่าวสารที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันของเราเนี่ยนะคะแล้วก็เพื่อที่จะให้FC เนี่ยได้มีความรู้แล้วก็เข้าใจบริบทต่างๆของสังคมเนาะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นแบบอาจจะทำให้ ความรู้สึกของ FC ของเราเนี่ยรู้สึก ระส่ำระสายตกอกตกใจ ก็นงอยากจะบอก FC ทุกท่านว่าเรา อย่ากังวลนะคะนงบอกแค่นั้นอย่ากังวล ทุกอย่างเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยต้องใช้ธรรมะอย่างเดียวนะคะในการที่จะ <coughs> หล่อเลี้ยงหัวใจของเรานะคะนงเชื่อมั่นไม่ใช่พูดเล่นนะคะ FC คือ ถ้าเราเนี่ยนะคะ FC ถ้าเราเนี่ยนะอยู่ในโหมดของความดีก็คือกุศลเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใคร ลูกของมันเนี่ยก็จะเป็นกุศลตามมาอันนี้เราได้รับการสั่งสอนมาจากครูบาอาจารย์คำว่าลูกของมันนี่หมายความว่าเอาอย่างทนายนงเนี่ยนะคะถ้านงนี่คิดดีในหัวใจของเราเนี่ยนะถ้าคิดดี เมื่อเราคิดดีเนี่ยใจเราก็จะเมื่อใจเราคิดดีปากเราก็จะพูดดีการกระทำเราก็จะดีนะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ย แม้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ที่เรามองเห็นเนี่ยนะคะ มันจะแยกให้ FC เข้าใจอย่างนี้หนึ่งถ้าใครก็ตามที่ทำในลักษณะที่ไม่ เป็นสิ่งที่เป็นอกุศล คำว่าอกุศลนี่มันหมายถึง การเบียดเบียน การเบียดเบียนเนี่ยนะคะถ้าตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันก็คือว่ามีนรกเป็นที่หมาย อันนี้นงจะพูดลักษณะแบบนี้ แล้ว FC จะได้สบายใจว่า เราเนี่ยอย่าเอามาปนกันในทางโลกเนี่ยอย่าเอามาปนกันมากเกินไป ให้ดูเป็นเรื่องๆไป นะถ้าใครก็ตามที่ทำไม่ดีอ่ะ ทำไม่ดีก็หมายถึงว่าไปถ้าพูดถึงศีลห้านี่นะคะ FC ก็คือว่า คือเราเอาศีลห้ามาจับเลยนะคะก็คือว่าหนึ่งมีการเบียดเบียนไหมอ่ะเบียดเบียนคนอื่นไหมข้อแรกเลยอ่ะเป็น ข้อแรกเนี่ยเบียดเบียนคนอื่นไหมเบียดเบียนนี่มันเบียดเบียนได้ตั้งแต่ การ การวาจาเบียดเบียนการกระทำเบียดเบียนเบียดเบียนในลักษณะธรรมดาเล็กๆน้อยๆเบียดเบียนในลักษณะที่ถึงขนาดว่าทำร้ายฆ่าฟัน ผลของมันเนี่ยมันก็จะตามมานะคะ FC น้องอยากจะบอกอย่างเงี้ยน้องไม่อยากคือตอนนี้เนี่ยใครก็ตามที่ กระทำการที่มันเป็นลักษณะเบียดเบียนก็ขอให้เราเนี่ยดูจิตของตัวเองนะคะ ดูใจของเราใจที่มันกำลังร้อนรุ่มว่าเอ้ยกูคือโมโหแท้นอมันเกิดเรื่องยังสี่เกิดขึ้น คือบางคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยกูไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร FC เขาเรียกว่า โทสะ การที่เราเนี่ยมีความรู้สึกร้อนรุ่มมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมีความรู้สึกว่าเราถูกกระทำมีความรู้สึกว่าพวกของเราถูกกระทำพวกนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการเบียดเบียน การที่เราถูกเบียดเบียน นะถ้าเราเนี่ยมีความรู้สึกว่านี่มันคนของเรานะนี่มันเรานะอย่างเงี้ย ก็จะมีความรู้สึกโกรธแค้น เมื่อโกรธแค้นแล้วเนี่ย เราก็จะพยายามที่จะแสดงออกหรือกระทำการ เพื่อที่จะตอบโต้คนที่เบียดเบียนเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคะเราต้องมีสตินะคะ FC ตอนนี้เนี่ย เราดูแค่นั้นดูว่ามันเกิดการเบียดเบียน ไหมอะตอนนี้มันเกิดการเบียดเบียนไหมนงพูดเนี่ยนงอยากจะให้ FC เนี่ยเข้าใจว่านงกำลังสื่อถึงอะไรอะ สื่อถึงการเบียดเบียนที่มันเกิดขึ้นไหมเราไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเราอย่างนั้นอย่างนี้นี่มันเบียดเบียนนะแต่ว่าเราอย่าไปหลงทำในสิ่งเดียวกันกับคือเราอย่าไปเบียดเบียนเขาเหมือนกันเพราะว่าถ้าใครเนี่ยนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่า ถ้าเราเนี่ยถูกเบียดเบียนแล้วเราเนี่ยไปทำกระทำตอบเขาในลักษณะเบียดเบียนเนี่ยมันก็จะเป็นการเขาเรียกว่ามันก็จะแย่กว่าเขาอีก แต่ว่า ในโลกของธรรมะเนี่ยมันก็คือเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยมันจะจัดสรรนะคะแต่ว่าในโลกของความเป็นจริง ตราบใดที่เรายังอยู่ในกามภพเรายังเป็นคนที่ คือเรายังเป็นคนที่มีรักโลภโกรธหลงเนี่ยนะคะ ในความเป็นจริงของโลกนี้หมายความว่าในโลกสมมุติเนี่ยมันก็จะ มีกฎหมายหรือว่ามันก็จะมี คนที่มาควบคุมการกระทำเบียดเบียนตรงนี้เนี่ย แล้วมันก็จะถือว่าเป็นการส่งผลของกรรมด้วยเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กระทำการที่ เห็นว่ามันไม่ชอบถ้ามันไม่ชอบนะ มันไม่ได้หายไปไหนนงอยากจะบอก FC อย่างนั้นว่ามันไม่ได้หายไปไหนเราแค่ดูแล้วเราก็มีสติแล้วเราก็อย่าไปทำกระทำตอบแบบนั้นถ้ายิ่งเราไปทำมันจะทำให้เราเดือดร้อนแต่ถ้าเราไม่ทำ กฎหมายบ้านเมืองมีนะคะนงกำลังบอก FC ว่า เรา อย่า มีความรู้สึก ตอนนี้เนี่ยนะคะนงมีความรู้สึกว่าเราจะมีความรู้สึกว่าเราถูกกระทำ เราก็จะต้องมีความรู้สึกว่าเรื่องต่างๆมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะคะ FC นงเนี่ยไม่มีอะไรที่จะสามารถพูดได้นงพูดแค่ว่าทุกอย่างเนี่ยนะ มันไม่ได้ มีคือทุกอย่าง มีบุคคลที่เกี่ยวข้องมากมายนะคะสังคม ของเราเนี่ยนะก็จะมีตั้งแต่ระดับผู้ปกครองผู้บริหารใช่ไหมคะเขาจะสังคมเขามองดูอยู่ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น สังคมเขามองดูเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นงก็อยากจะให้กำลังใจนะคะไม่ได้เจอกัน1วันมันก็จะก็ในวันนี้เนี่ยนะมันมีข่าวดีชนิดหนึ่งก็คือว่าตอนนี้มันไม่ใช่ข่าวดีหรอกเมื่อกี้นี่นงดูข่าวนะคะคือตอนนี้เนี่ย ข่าวสารบ้านเมืองก็คือว่ามันจะมีเรื่องของ เรื่องประเด็นร้อนของบ้านเมืองเราก็จะเป็นเรื่องของอดีตท่านนายกรัฐมนตรีที่ว่า กลับมาจากประเทศไทยแล้วก็มันมีประเด็นที่สังคมกำลังจับตามองดูอยู่ดังนั้นเนี่ย แล้วมันก็เป็นประเด็นร้อนในสังคมมันเป็นประเด็นร้อน มันมีกระแสไหนล่ะที่จะกลบประเด็นร้อนตรงนี้ได้ FC ก็ลองคิดดู มีกระแสไหนที่แรงมากพอที่จะกลบประเด็นร้อนตรงนี้และตอนนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะคะได้เปลี่ยน น่าจะมีการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นท่านใหม่ซึ่ง ชื่อท่านไม่ใช่ชื่อท่านใหม่นะคะก็คือท่านรัฐ น่าจะเป็นรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์นะคะท่านพีรพันธ์เนี่ยนะท่านเนี่ยเป็นผู้พิพากษาเก่าท่านเป็นนักกฎหมายแล้วเราก็เชื่อว่าท่านเนี่ย เป็นบุคคลที่มีความ คือเป็นคนที่มีคือเราเชื่อมั่นมีความยุติธรรม อะไรต่างๆเนี่ย <coughs> บางครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะ ถ้าเรา ต้องการความเป็นธรรมหรือว่าเราต้องการที่จะ คือบางทีมันก็เป็นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยรัฐมนตรียุติธรรมเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างกฎระเบียบทุกอย่างแม้แต่ท่านเป็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง คณะ กฤษฎีกาเนี่ยท่านก็เป็นคนคุมนะคะตรงนี้เนี่ยนงยังไม่ค่อยได้เข้าไปดูในรายละเอียดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนงต้องปรับตัวเองว่านงจะต้องเข้าไปดูเรื่องราวข่าวสาร ในสังคมเราแล้วก็นำมาพูดให้กับ FC ฟัง นะคะแล้วเราก็อาจจะนำไปคิดแล้วเราก็อาจจะ ทำให้มันเกิดความสบายใจ ว่าบางครั้งเนี่ยยังมีบางครั้งเนี่ย เราอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะอะไรที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันไม่มีใครที่จะทำร้ายใครได้ตลอดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนงก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกท่านก็ขอให้อยู่ในความ <coughs> สงบสุข อย่าเป็นทุกข์ใจมากจนเกินไปนะคะ ฟังแล้วก็ดู อย่าคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายแต่ให้คิดซะว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นถ้าในทางคริสตศาสนานะนงก็เคย ศึกษาพระธรรมคำสอนเกี่ยวกับของศาสนาคริสต์เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเรานะหรือกับคนที่เรารักหรืออะไรก็ตามเนี่ย สิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยเขาก็จะถือว่า พระเจ้าเนี่ยตีสอนอันนี้เนี่ยตามหลักศาสนาคริสต์นะคะแต่ถ้าตามหลักศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้น ตามหลักศาสนาพุทธก็จะบอกว่าใครก็ตามกระทำกรรมใดไว้ก็ตามจะต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นนะคะแล้วก็วิบากเนี่ยมันเป็นสิ่งแน่นอนชัดเจนเมื่อทำสิ่งที่มันเป็นอกุศลลูกของมันต้องเป็นอกุศลอย่างเดียวเพียงแต่มันจะมาในรูปแบบใดนะคะ FC สำหรับวันนี้เนี่ยนงไม่มีอะไรจะพูดนงก็พูดแบบกว้างๆแล้วก็ขอให้ถือว่าเป็นการพบกันวันละครั้ง ตอนเย็นเนี่ยนงอาจจะมีการไลฟ์สดแล้วก็คุยกันเบาๆตอน 3 ทุ่มนะคะ FC ก็ขอ ให้ FC มีความสุขนะคะสำหรับวันคลิปนี้นงขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ